สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ทั่วโลกครับ เจอกันในช่วงบ่ายนะครับ ตอนนี้ กล้องมัน ย้อนแสงครับ หน้าก็จะดำหน่อยนึงนะ ไม่เป็นไรนะคนดำ คนจะดำก็ดำ <laughs> คลิปนี้ก็ พอดี เห็น คลิปของทาง ช่อง YouTube ช่องหนึ่ง นะ ที่เพิ่นเคยอยู่ร่วมกันมาเนาะ เพิ่นได้ เคยทำ แกงจืดใส่ตำลึง ใส่หมู นะครับ แล้วก็มีข้าวสวย เมื่อก่อนทุกท่านน่าจะจำได้นะ ตอนนั้นผม ไปนั่งกิน ต่อจากน้องตอง <laughs> ทุกท่าน นะมันเป็นช่วงเช้านะช่วงเช้าของที่นั่นเวลา เราจะกินข้าวกินอะไรนี่ถ้าเราออกไปข้างนอกนี่ช่วงเช้ามันก็จะพลาดโอกาสในการถ่ายคลิปบางทีมันมี คลิปอะไรที่มันน่าสนใจนะ เราก็จะทำก่อน หลังๆมาก็ประมาณนั่นแหละ ประมาณ 8-9 โมงนะหลังจากลงคลิป2คลิปไปแล้วเราก็ไปหากินข้างนอกนะ ก็ไปกินอาหารตามสั่งข้างนอกแต่จำได้ว่าตอนนั้นน่ะ มันเป็นช่วงที่ มัน คืออารมณ์มัน นึกถึงอาหารมื้อนั้น มื้อที่ ช่อง YouTube ช่องหนึ่งที่ เพิ่นได้ทำกับข้าว นะครับ อร่อยมากยังจำได้เลยว่าอร่อยอร่อยจริงๆนะ เดี๋ยวนี้เพิ่นไปทำคลิปเกี่ยวกับ อาหารนะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเพิ่น จะกลับมาเมื่อไหร่หรือยังไงอันนี้ลุงจิมมี่ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเห็นลงคลิปแล้ว เห็นทำกับข้าวน่าทานมากเลยนะครับแต่ละวันนะ ก็ฝากถึง เอ่ยชื่อก็แล้วกันนะ ฝากถึง ช่องพิรวรรณ Channel เนาะดีใจที่ ทำคลิป เกี่ยวกับ ความชอบของตนเองนะครับ มีคลิปดีๆสอดแทรกเข้ามาคือทำอาหาร เพราะว่าในส่วนตัวแล้วเพิ่นทำเพิ่นก็ทำในบ้านเพิ่นนะ ทำเป็นกับข้าวกินอยู่แล้วนะ แต่ตอนนี้เอาออกสื่อตอนนี้เวลาเขาดูคลิปนี่ เขาดูคลิปใน ในช่อง สมมติว่าพิมพ์ว่า เพิ่นทำกับข้าวอะไรมั่งแหละเห็นหลายอย่างนะสมมติว่าผัดกะเพราอย่างนี้เนาะกะเพราหมู แกงจืดตำลึงอย่างนี้เนาะ แล้วก็ ปลานิลทอดอย่างนี้เนาะ แต่เมนูของเพิ่นน่ะเยอะผมจำไม่ได้เยอะมากนะก็จะมีเป็นคลิปออกมาเป็นเมนูอาหาร มันจะส่งผลดีก็คือเวลาเขาดูคลิปนะครับเวลาดูคลิป สมมติว่าเป็นอาหาร ผัดเผ็ดหมูป่าอย่างนี้เนาะนะครับ มันก็จะขึ้นไปเกาะอยู่บนช่องนะครับเวลาเหมือนผมเนี่ยผมอยากทำผัดเผ็ดหมูป่าผมก็พิมพ์เข้าไปว่า ผัดเผ็ดหมูป่า วิธีทำอย่างนี้เนาะคลิกเข้าไปมันก็จะเจอเลยว่าวิธีทำผัดเผ็ดหมูป่า อันดับแรกใส่อะไรมั่งใส่น้ำมันใส่อะไรนะซึ่งพี่ลาวัน Channel เพิ่นก็ บอกในภาพหมดแล้วว่าอันดับแรกทำใส่อะไร ทำขั้นตอนทุกสิ่งทุกอย่างให้คนดูเนี่ยได้รู้ได้มีความรู้ว่า เวลาทำต้องทำยังไงอันนี้ก็เป็นความรู้ดีนะครับซึ่งเวลาคลิปนี้มันขึ้นไปเกาะอยู่หน้า ช่องแล้วนะ มันจะทำให้คนเนี่ยดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกสมมติว่า คลิป 2-3 วันได้ 5,000 วิวแล้ว นะอีก 2-3 วันอาจจะเป็น 6,000 7,000 8,000 10,000 ขึ้นไปเรื่อยเพราะว่าผมเพิ่งเข้าไปดูบางคลิปก็เป็นหมื่นนะอันนี้ก็ดีใจกับทาง พิราวัน Channel ด้วยโอ้ย ชอบมากครับชอบในส่วนตัวของผมเองผมอยากทำเหมือนกันนะอยากทำเป็นกับข้าว เมนูต่างๆให้ FC ได้รู้นะ แล้วก็ทุกคนที่เข้ามาในดูในช่องก็จะได้มีความรู้นะครับ แต่ว่าทางผมเองก็ไม่ได้ถนัดเกี่ยวกับทำอาหารทุกประเภทนะทำก็ได้แค่ ข้าวผัดผัดกะเพรา หมูทอดกระเทียมพริกไทย ทอดไข่เจียวทอดไข่ดาวเท่านั้นเองนะไม่ได้เยอะไม่ได้มากมายนะก็ฝากถึง ทางพี่ราวัน Channel ด้วยนะครับ ดีมากเลยได้ทำคลิปนี้ออกมานะครับ ก็โอเคครับวันนี้ผมมีเซอร์ไพรส์อันนึงนะทุกท่านพอดีน้องสาว แม่ครูเพิ่นได้ส่ง พัสดุมาให้ผมนะจากกรุงเทพเลยนะ ท่านเพิ่งเอามาให้เมื่อสักครู่นี้เองนะครับก็จะให้ FC ได้ดูนะครับว่าเพิ่นส่งอะไรมาให้ผมนี่เป็น ห่อใหญ่เลยนะครับกระเป๋าห่อใหญ่เลยเราจะมาดูด้วยกันนะครับว่ามีอะไรนะครับเริ่มที่ เดี๋ยวเราจะเอามุมกล้องลงต่ำนิดนึงนะครับทุกท่าน นี่นะครับ ประมาณนี้ น่าจะเห็นนะครับ นี่ครับ ทุกท่าน อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ เพราะว่าข้างหลังมันสว่างนะ ตอนนี้ประมาณเที่ยง เพื่อนบอกว่าเสื้อผ้าเนี่ยมีเยอะนะทุกท่านเสื้อผ้ายี่ห้อดีๆเลย บังเอิญว่าผมก็อยากเปลี่ยนพอดีเลย อยากเปลี่ยน การใส่เสื้อผ้า เพื่อนก็ถามแล้วนะครับว่า อยากใส่ไหมเสื้อผ้าแบบว่ามันเป็น มีโลโก้นะครับ เป็นของหน่วยงานนะ คือ แฟนของน้องสาวนี่เพื่อนได้เสียไปแล้วเนาะอันนี้เป็นเสื้อนะ การท่องเที่ยวเลยครับนี่สวยงามเลย ผมชอบอยู่แล้วนะครับ ที่มียี่ห้อนะชอบอยู่แล้ว ในส่วนตัวแล้วสมัยก่อนผมก็ซื้อ เสื้อผ้าที่มันมีแบบว่าโลโก้อยู่แล้วนะ อันนี้คอโปโลนะครับ ในส่วนตัวแล้วชอบครับนี่ คอโปโลหนึ่งตัวน่าจะเป็นไซส์ที่ผมใส่ได้แหละ นะครับ ก็ขอบคุณน้องสาวแม่ครูนะ ผมก็เรียกว่าคนป้านะป้า เจ้าของรถคันนั้นแหละครับคันสี่ประตูนะครับ นี่ครับไทยแลนด์ครับไทยแลนด์เพิ่นเป็นประมาณ ครูแปลภาษานะ แฟนของน้องสาวแม่ครูนะครับ นี่ครับ พอดีเลย เป๊ะเลย ต่อไปครับโอ้เป็นสีเขียวทุกท่าน สีเขียว สีเขียวAmazing Thailand ครับนี่ครับ60 ปีการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสีเขียว น่าจะเป็นเบอร์ โอ้โห XL XL <laughs> ครับ ต่อไปนะครับ โอ้ตัวนี้ นี่ก็เป็น อะไรเนาะ น่าจะเป็นการท่องเที่ยวอีกแหละมันมีรูปการ์ตูนด้วย โอ้7 วัน 7 ตัวเลยแหละ1 2 3 4 5นี่ตัวที่5ตัวนี้ ชอบเลยเพราะว่ามันมีสี โอ้ สำนักผู้ว่าการโอ้โหทุกท่านสุดยอดตัวนี้น่าจะใส่ตอนนี้แหละ Amazing Thailand เนี่ยโอ้สวยมากเลย นี่ Amazing Thailand ครับ เบอร์ L ครับเบอร์ L อันนี้ใส่ได้ มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้มีคอกลมด้วยทุกท่าน มีคอกลมด้วย โอ้เท่เลยตัวนี้ ตัวนี้ผมชอบเลยโอ้ชอบทุกตัวเลยครับ อันนี้ก็การท่องเที่ยวนะครับ น่าจะเป็น V Keep Memory Collect นะครับ สวย สวยทั้งนั้นเลย มาตัวสุดท้ายทุกท่านสีเหลืองนะสีเหลืองคอกลม การท่องเที่ยวอีกแล้วนะครับนี่การท่องเที่ยวอีกแล้ว นี่ครับ โลโก้เลย ขอบคุณครับ อันนี้ก็คือของป้าแก้วนะป้าแก้วฝากมาให้ก็ขอบคุณครับ ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ เราก็จะใส่หนึ่งตัวนะครับ ใส่หนึ่งตัวออกไปอวดเพื่อนเลยนะโอเคทุกท่านสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ข้างหลังก็เป็นมะม่วงนะทุกท่านมะม่วง เห็นไหมครับมะม่วงมะม่วงออกผลแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเดินทางกลับมุกดาหารแล้วนะใจนี้ยังไม่อยากกลับเลยนะอยู่ที่นี่อากาศดีเย็นสบาย ช่วงเย็นก็จะไปดูบ่อปลาเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้จะเดินทางพาแม่ครูไปขอนแก่นนะครับ ไปนะครับ โรงพยาบาลนะไปตรวจนะครับ ก็คงเป็นผมขับรถไปนะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ